สวัสดีครับผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าเด็กน้อย เสียงว่าใจมาแล้วครับบ่าวเต๋อคนซื่อครับ รายการเลาะเซาะแซบนะครับกับ ขอต้อนรับนะครับ FC เลาะเซาะแซบทุกท่านนะครับวันนี้พาพี่น้องมาเลาะที่ตลาดสดเทศบาล สกลนครครับพี่น้องครับ อยู่ในบรรยากาศของพี่ของน้องมาเลือกซื้อเนื้ออยู่เนื้อกินนะครับ จำนวนหลวงหลายภายมากครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปติดตามกันครับว่า มีอย่างน่าสนใจนะครับ ที่ตลาดสดเทศบาลเมืองสกลนครแห่งนี้ครับพี่น้อง ไปรอกันน้ำกัน หาแนวอยู่แนวกินแซ่บๆปะโล่งโป่งเป้ง โจ้ อย่าลืมกด Subscribe ใส่กระดิ่งซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอาละครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับ รายการเลาะเซาะแซบครับพาพี่น้องมา เลาะตลาดเทศบาลสกลนครครับ สิ้นแห้งสิ้นแห้ง มีหอยมีขนมขนมต้องได้กินครับมื้อนี้ ขนมนี่ผมเคยซื้อมากินเทื่อหนึ่งครับแซ
ไข่หงส์อ่ร่อยนะครับ
บแซ่บ แซ่บขนาดครับ
ไข่หงส์คุณเชษฐ์สกลนครครับ
ไข่หงส์ยังก่อนครับ
ไข่หงส์คุณเชษฐ์สกลนครครับ
อ๋อ
อร่อยแน่นอนครับ
อร่อยแน่นอนต้องได้กินครับพี่น้อง
นะฮะดูนะฮะดูเลยครับ
นี่โลโก้ไหน
ครับ
อร่อยแน่ขายกล่องอย่างไรครับนี่
50 บาทครับ
กล่องละ50 บาทครับพี่น้องแวะมาตลาดเทศบาลสกลนครนะครับอย่าลืมแวะมาซื้อขนมไข่หงส์
อร่อยครับ
นะ
คุณเชษฐ์ครับ
ทางเข้าเลยเนาะ
ครับคุณเชษฐ์สกลนครครับ
ครับผม
ช่องไหนครับ
เลาะเซาะแซบครับ ยูทูบครับผม
โอเคจัดไปครับ
ช่องบ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบเด้อ
จัดเลยครับ
นี่ครับพี่น้องส้มผักครับ ส้มผักส้มตีน
มั่ม
อันนี้หม่ำครับ
ค่ะ
โอ้หม่ำเป็นถุงมันก็มีเนาะ
ข้าวเหนียวปิ้ง
ข้าวเหนียวปิ้งครับพี่น้อง
จ้า
แซ่บๆนะครับ
แซ่บหวานมันอร่อยค่ะ
หวานมันอร่อย ปิ้งใหม่ๆเลยนี่เนาะ
จ้า
เนาะสิเบิดเลย
จ้าสิเบิดแล้ว
ขายดี บรรยากาศตลาดเทศบาล เมืองสกลนครนะ โอ้เต้ทิพย์ครับนี่เต้ทิพย์ครับพี่น้อง มานำกันครับมื้อนี้เต้ทิพย์เนาะ ติดตามไปเลยครับเด้อ บ่าวเต้ นี่บ่าวเต๋อครับพาพี่น้องมาเบิ่งแนวอยู่แนวกิน อาหารอีสานบ้านเฮาครับอันนี้พวกเหมี่ยว น้องไอ้เหมี่ยวได้นี่ เห็ดก็มีโอ้น้ำแกงหน่อไม้ จะเป็นถุงไว้ให้เลยเนาะ
จ้า
พร้อมแกงเลย
20 บาทจ้า
20 บาทเห็ดอันนี้เขาอย่างกับเห็ดอย่างนี้
เฮ็ดบดจ้ะ
เห็ดบดพี่น้องเอ้ย
กระด้าง
เห็ดกระด้าง แต่ว่าบ่กินแล้วบ่กระด้างเนี่ยเนาะ
กระด้าง
<laughs> โอ้หอย
กี้
โอ้ มีรางวัลที่หนึ่งผมเลยพี่น้องเอ้ย รางวัลที่หนึ่งอยู่ทางพุทธเนี่ย
รางวัลที่หนึ่งอยู่ทางนี้
ใครจะได้ รางวัลที่หนึ่งก็มาเอาอยู่เสียงนี้เด้อ
ยืมเขียงเขาตั้งแบบ
เออยืมเสียงเขานะครับ โอ้ นี่จีกระปูครับนี่ กระปูก็เขียดน้อยนี่ อ๋อพี่น้องคือคักแท้นี่ เขียดน้อยเขียดน้อย กับกระปูเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ให้อยู่ให้กิน คุณครับพี่น้องผม
บ่าวเตอสวัสดีครับมาอย่างนอเจ้ามาอย่างนอ
แม่โขงออนทัวร์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ บ่าวภูมิใจครับ
สวัสดีครับกินยังเจ้ามานี่
แม่โขงออนทัวร์
นี่กระปูนี่นี่
ว่าจะเอากระปูนี่ละ
นี่
มือปิ้งบ่
ปิ้งเลยกระปูนี่ครับขนาดนี้
ปิ้งได้อยู่บ่นี่มันคือตัวน้อยให้ไป
ได้
เบิดใหญ่กว่านี้เราอะครับ
อันนี้เขียดอย่างเงี้ยลืมแล้วนี่เขียดน้ำเต้าบ่เขียดขาค่ำมานี่
เขียดขาค่ำ
เขียดน้อยเนาะ
เขียดตัวเอ็ก
เขียดตะแอก หอยอันนี้หอยกี้
ต้องเอาไปแกงคือผักขี้ขมเด้
แม่แล้วครับนี่เอาแม่นี่
มันจังแซ่บเด้
ค่าจะไหมค่าจะบ้านนี่ครับแม่นี่
50 บาท
50 บาทเนาะเอาสองถุงครับ
ถุงละ 50 บาทเด้
เอาสองถุงเอาผักน้ำสองกองด้วยครับ
เดี๋ยวได้ไม่กล้าหมัก
ผักขี้ขมบ่ฮะ
แม่แล้ว
โอ้นี่พี่น้อง
เดี๋ยวมาเลี้ยงบาเตอร์เขากินนี่มาเลี้ยงนี่
เออ
อ้อมเหนียวใส่อันนี้
ผักขี้ส้มดังผม พี่น้องเลย ที่แม่นจ้าเป็นผัก
ผักดังคมที่บ้านครับขายครับ
10 บาท
ที่บ้านเอาสองกองด้วยครับ
บ่าวภูมิครับแม่โขงออนทัวร์
เราเตอร์จะกินเป็ดที่บ่เจ้าฮะ
เป็นอะไร
เห็นเนาะ แล้วเขากินเป็ดแล้วเขากินอ้อมเขียดใส่ผักดังคมนี่
แซ่บปานหยัง โอ้ไข่มดแดงครับ ไข่มดแดงไข่มดแดง ของละ50 บาทครับพี่น้องครับไข่มดแดง แนวอยู่แนวกินอีสานบ้านเฮาซะละครับ ตลาด มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะเบิ่ง แนวอยู่แนวกินอีสานบ้านเฮาโอ้นี่เบิ่งเด้อนี่ บักมี่ได้นี่ได้บักมี่นี่พี่น้อง มีหมดเนาะโอ้คักแน่อยู่ มีตัวบับไว้ โอ้ยผักเรางามขนาดนี้
บรอกโคลี่ค่ะบรอกโคลี่สวนบ้านเราจ้า
บรอกโคลี จากสวนเลยเนาะ
จ้าจากสวนเลยจ้า
หน่วยใหญ่ๆหัวใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย
จ้าใหม่ๆสดๆเลยจ้าของบ้านเรา
ครับๆๆมาอยู่แนวกิน
3 โล
ส้มผักเสี้ยนพี่น้อง
สมักเสียนจ้า อ่อนๆ
อ่อนๆน้อยๆเนาะพี่น้องเอ้ย
อันนี้มันก้านขาวถ้าก้านแดงมันจะสีชมพู
อันนี้คือส้มผักเสี้ยนก้านขาวบ่
ค่ะอันนี้มันก้านขาว
อ๋อมีสองสีเนาะ มีก้านสีแดง นะครับก้านสีแดงกับก้านชมพู
เอาเตยกินซอยจุบ่
ห่วยอยู่ไสล่ะ
นี่เด้อนี่ร้านนี้นี่
หอยเอาเด้อ เดี๋ยวไปเบิ่งนำเพิ่นก่อนเด้อ นี่บักกอกครับผลไม้ตามฤดูกาลครับ
<laughs> ผลไม้ชั้นสูงนะคะมะกอก
แม่นครับ
อ่า
ผลไม้ชนิดหนึ่ง
แต่พอจะกินก็ไปเก็บเอานะครับตามพื้น เหี่ยเต็มที่ดินอยู่ดิ กล้องนี่อยากหันไปเลยเด้อผู้สาวนี่บ่ได้เด้อกล้อง มันสิเป็นจั่งใดจั่งว่าโอ๊ยไข่มดแดง ไข่มดแดงตรงๆ กะปู โอ้อันนี้ใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยกะปูนี่
อันนี้ปูนา
ปูนาครับ
ปูนาขุดจากดิน
ปูนาขาเก
ไม่ใช่ปูเลี้ยง
ปู เออ ของผู้สาวครับได้หยังไปกินเนาะผู้สาว <laughs> ลูกชิ้นเนาะเราอะ นี่ข้างหลังตลาดครับพี่น้องครับ บรรยากาศของตลาดปลาเดี๋ยวไปเบิ่งตลาดปลาจักหน่อยเนาะ บอกเพิ่นว่าสิซื้อเนื้อ เพิ่นว่าสิซื้อเนื้อนะพี่น้อง เอาเนื้อบ่บ่าวภูมิ
นี่ครับบ่าวเต๋อได้กินแกงอ่อมเขียดกับซอยจุแมลงแนวแซ่บขนาดนี้
แรงเนาะ
แม่นแล้ว
ออมเขียดน้อยเป็นซอยจุ
แม่นแล้วครับแม่นแล้วกินเป็นบ่เจ้า
เป็น
<laughs>
ซอยจุได้ครับผมรายการล่ะ โอ้นี่30กีบ ตับกับ30กีบตับตอนใหญ่ๆโอ้เนาะ คักแท้นี่นะอ๋อพุ่นน่ะ เนื้อก็กิโลละ340 บาทแล้วนะครับ เนื้อสดๆใหม่ๆเลย แซ่บๆนัวๆ พี่น้อง อันนี้เป็นลักษณะงัวเผา เนาะ อันนี้สิเป็นส้มตีนงัวครับพี่น้องครับ
ตีนงัวแท้ๆด้วยค่ะเด้อ
ส้มตีนงัวแท้ๆเลย นี่เบิ่งยายเอามาให้เบิ่งนี่
กำลังหั่น
ของแท้เด้ครับผมว่าบ่ได้แม่นว่า แนวเฮ็ดเอาได้ผมว่า อยู่ตลาดเทศบาลนี่ขายคุมื้อบ่แม่
คุมื้อขายอยู่นี่22 ปีแล้ว
โอ้ นี่ครับ
ยายทิพย์ขายอยู่นี่22 ปีแล้ว
พี่น้องมาแวะซื้อได้ครับเด้อส้มตีนงัวแซ่บๆ เป็นแล้วเรียบร้อยซื้อมากินได้เลยนะครับเนาะ
นี่กำลังหั่นไปเอ็ดไข่เอ็ดเอามาใส่
กำลังหั่นเป็นต้นๆเฮ็ดไว้ให้เลย
เอ็ดไปพรุ่งนี้
เนี่ยพี่น้องมาซื้อกินเลย สะดวกสบายครับพี่น้องครับ บักพริกบักพายก็มี ครบเบิด ประเภทแนวอยู่แนวกิน มีเจ้าของตลาดครับมาเก็บเงินค่าตลาด อาหารทะเลกุ้งเฮาได้การครับพี่น้องคนหลาย อยากกินอยากซื้อไปกินนะครับ ปลอดภัยครับปลอดภัย คนขายมันดูแลอย่างดีพี่น้อง เป็นแต่แซ่บได้แต่จะปิ้งนี่นะ นี่ หอยนางรมเพิ่นนี่โอ้ยแต่แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเป็นถุงไว้ถุงละร้อยละร้อยละร้อยพี่น้องเอ้ยนี่ ครับ อันนี้จะเป็น ปลานะครับ ปลาแม่น้ำครับปลาน้ำโขงครับพี่น้อง ปลาน้ำโขงเลยนี่ตัวใหญ่ๆน้ำโขงตัวใหญ่ๆเลยครับพี่น้องครับ
ปลาน้ำโขงจ้าตัวใหญ่
บ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบพาพี่น้องมาเบิ่ง ปลาน้ำโขงปลาคังบ่ครับนี่
ครับปลาคังจ้า
โอ้โหนะ เลือกเอาพี่น้องอยากกินหยัง ปลาน้ำโขงแท้
ย้อนครับจานละ100ปลาบึกจ้า
ปลาบึกโอ้ปลาบึก
เลือกได้ครับผม ชิ้นไหนเลือกเลย
ต้นใหญ่ๆนะปลาบึกเนาะอ๋อ ไปกินเพื่อน ปลาแซลมอนนี่บ่ได้บ่เนาะ
เนื้อมัน
<laughs>
คักครับเนื้อมัน
เออ
ปลาไหมจ๊ะ
ขายปลาครับอันนี้โซนนี้จะเป็นโซนปลานะครับ นี่เพิ่นเอือบไว้ครับพี่น้อง เป็นลักษณะของปลาเอือบครับปลาเฮ็ดเป็นปลาแดกเนาะ แล้วก็เอือบไว้ เพิ่นเอือบไว้ให้เลยครับ ไปฮอดก็นึ่งเลย แซ่บโลดนะ บ่ต้องเสียเวลานะ เฮ็ดไว้ให้แล้วนะ ยังจะไปเฮ็ดให้กินอยู่เรือนครับ แม่ค้าคู่มื้อนี้คักขนาด
ผักนะ
เนาะ ยังเหลือแต่ไปเฮ็ดให้กินอยู่เรือนนะครับเด้อ
ไปเห็ดกินให้ก็ได้เพื่อน
มันสิให้ไปเฮ็ดก็ไปได้แล้วว่ะ
ไปได้
ปลาค่อครับอันนี้
สองสามเท่าไหร่คะ
2 โล 3
ปลาค่อปลาดุกเนาะพี่น้องเนาะ
345 บาท
เดี๋ยวมาเอาเด้อค่ะ
ครับผม
บังได้เงียงมาในนั้น เอาไปใส่เรียกหนูไป
ปลาอย่างน้อยนี่ โอ้เฮ็ดครัวไปแล้วพี่น้องเอ้ย นี่
เหลือให้เรียบร้อย
เป็นปลาน้อยครับปลาเก็ดปลาน้อย
ขาวบัวเรียบร้อยปลาขาวเลยค่ะ
แล้วก็สูตรพี่น้อง
ค่ะล้างเลยค่ะ60เอา50
นี่แหละครับผมบรรยากาศของ ตลาดนะครับ เทศบาลเมืองสกลนครครับพี่น้องครับ ผู้คนหลวงหลายภายมากครับมาซื้อแนวอยู่แนวกินเนาะครับเนาะ ช่วงหัวแลงครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะติดตามนะครับกับรายการเลาะเซาะแซบของเรา ต่อไปนะครับเด้ออย่าลืมกด Subscribe ใส่กระดิ่งให้บ่าวเต๋อนำแน่ครับผม เดี๋ยวเจอกันใน EP ที่2ก็แล้วกันครับ ปะโลงโปงเปงจั่ว